เจ้า มาตอนนี้ลองกินดูจะปาเนี่ยแกงจิ้นควายเจ้า อันนี้จิ้นควายอีปอเปิ้นซื้อมาเมื่อกี้นี่เจ้า อันนี้ผักที่จะใส่เนาะ นี่เจ้า ในโคกนี่แม่เปิ้นใส่เม็ดผักป้อมเนาะกับอันบะแขวนลงไปแล้วเจ้า ตามด้วยข่าเจ้า ตามด้วยจะไคร้ซอยเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่หอมขาวก็หอมแดงเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยพริกแห้งป่นเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า เราก็ใส่หอมเจียวเจ้า นี่ใส่พริกลงไปพัดน้ำมันเลยเจ้า ตามด้วยจิ้นควายเจ้า เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปแหมเจ้า อันนี้เติมน้ำเพี้ยลงไปเจ้า แล้วก็จะเติมเลือดลงไปเจ้า ใส่สมุนไพรลงไปหน่อยวะ ใส่ชูรสลงไปเจ้า ใบบักขูดเจ้า นี่เจ้าเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยแล้วเจ้า อุ้ยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานนะเจ้ามาตอนนี้นะ แกงจิ้นควายมาม่อเจ้าดู